คลิปนี้พามาร้านครัวโกเท้ที่สาขาอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ ในเทศกาลกินเจครั้งนี้นะคะ ที่ครัวโกเท้เนี่ยเขาก็จะมีเมนูเจที่จะจัดทำขึ้นทุกๆปีด้วยค่ะ เอามาดูบรรยากาศของร้านกันนะคะ ร้านนี้เรามาทานบ่อยๆนะคะ ทั้งในเทศกาลกินเจแล้วก็ไม่เจด้วยนะคะ อาหารเจเนี่ยเขาจะมีเฉพาะเทศกาลกินเจเท่านั้นเนาะ อ่ะ มาดูเมนูเจกันค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จานชามช้อนส้อมถือว่าสะอาดนะคะ อ่ะ มาดูเมนูแรกกันนะคะ ตัวนี้คือเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ ซึ่ง โดยส่วนตัวเราว่ามันไม่สวยเท่าไหร่อะค่ะ คือเต้าหู้มีสี่ชิ้น แล้วก็มีน้ำนองๆอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ย อืม รสชาติก็ออกจะโดดเค็มนะคะ แต่เต้าหู้เขาจืดค่ะ ทานคู่กันก็โอเค อาจารย์นี้ค่ะคือข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดของเขาเนี่ยจะเค็มน้อยค่ะ เอามาทานคู่กับเต้าหู้ทรงเครื่อง แล้วก็น้ำเค็มๆของเต้าหู้ทรงเครื่องเราว่ากำลังดีนะคะ ผักก็เยอะดีด้วยนะ แล้วก็ตัวข้าวผัดนี้เราว่าดีตรงที่แบบเขา มีความหนึบๆนะ เราชอบ จานสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็โง่กล้วยนะคะ เราอะชอบโง่กล้วยที่นี่นะ แต่ว่า ปีนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ เราว่ารสชาติเขาไม่เหมือนเดิม คืออันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเค็มนะคะ แล้วก็หวานน้อยเนาะ เครื่องของเขาดีทุกอย่างนะคะ ส่วนเรื่องรสชาติเป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัวค่ะ ทุกคนลองมาชิมกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนะคะ รู้สึกว่าอันนี้ดีมากเลยก็คือตัวพุทราเชื่อมเนี่ยค่ะ ของเขาอะหวานน้อยค่ะ